มาเถิดอ้ายมา มาเถิดนะมาเที่ยวเมืองขอนแก่น เมืองดอกคูณเสียงแคนเมืองดอกคูณเสียงแคนโอ้เมืองขอนแก่นเมืองดินแดนผ้าไหม เสียงแคนต่อยลั่นตะละละละดอกคูณงามแท้ชูช่อสวัยเทศกาลผูกเสี่ยวงานใหม่ เทศกาลผูกเสี่ยวงานใหม่ ร่วมแรงร่วมใจเที่ยวบึงแก่นนาคร โอ้โอ้โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนขอนแก่นนี่นาพระธาตุคำแก่นสูงเยี่ยมเทียมฟ้า พระธาตุคำแก่นสูงเยี่ยมเทียมฟ้าไดโนเสาร์ลือชาขอนแก่นนา บ้านเฮา เหรียญทองก้องดังทั่วฟ้าที่ได้นำมาเข้าสู่เมืองไทยชาวขอนแก่นเป็นผู้มีน้ำใจ ชาวขอนแก่นเป็นผู้มีน้ำใจจะมองแห่งไหนขอนแก่นงามจริงเอ่ย มาเถิดอ้ายมา มาเถิดนะมาเที่ยวเมืองขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนเมืองดอกคูณเสียงแคนโอ้เมืองขอนแก่นเมืองดินแดน
ในนามของกรมทหารราบที่ แปด กำลังพลและครอบครัว รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม และคณะ ได้มาร่วมกิจกรรม ตุ้มโฮมพาแลง ของชาวค่ายสีหราชเดโชไชย จังหวัดขอนแก่นในวันนี้ครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของท่านผู้บัญชาการ
ค โอ้โอ้โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนขอนแก่นนี่นา พระธาตุคำแก่นสูงเยี่ยมเทียมฟ้า พระธาตุคำแก่นสูงเยี่ยมเทียมฟ้าไดโนเสาร์
วันนี้ก็ดีใจดีใจที่ได้มา มาทานข้าวทานข้าวเย็นร่วมกัน บรรยากาศแบบนี้มันนับวันจะหายไป เราอนุรักษ์ไว้หน่อย นานๆได้ทานข้าวกันแบบนี้ก็ขอให้สนุกสนานให้ให้มีความสุขนะครับ นานๆก็จะได้มาที กำลังพลเราด้วยนะที่ทำกับข้าวแต่ละอย่าง ให้ได้ทานอร่อยนะครับก็จะชอบ อาหารบ้านๆนะโอกาสที่เราจะได้มานั่งร่วมกันนะมันน้อยนะครับ ก็ขอให้ให้พวกเราเป็นกันเองนะครับ พูดคุยกันได้